เฝ้าออกมาอย่าตำรวจทางเลิก ตำรวจบ้านเราก็จะไม่ค่อยเชี่ยวให้ขาดจ้ะ
เอาอย่าไปวางสั่นเพิ่นมาหลายเด้อเดี๋ยวนี้
อ้าผัวค่อยแม่เนาะ
ผัวเจ้าบ่
ป้าดกินอย่างบางแรงมาเสียงดีแท้
<laughs> กินปน
อ้าวใหญ่ค่อยตัวนี้หมูไหนนี่ หมูสาม ป้าดหมูสามนมย่านทุกคนเด้อนี่
โอ้
อ่ะขอเสียงหมูสองหน่อยค่ะ
ย
หมูเดียวกันค่อยในละเมียหน่อยพ่อใหญ่เอกหมูสอง <laughs>
เหลียวเบิ่งไปนี่มันสีใดนี่ในแก้วนี่
เอาคือสีขาว
นั่นล่ะมันเหมาะสมกับเจ้าแล้ว
เอาคือว่าจังสัน กินบ่ได้ดอกค่ะเราขาวนะ นะคะ
บ่เป็นหยังบ่มี กินได้อยู่
ผู้อยู่หน้าห้านนี่เหม็นทุกคนสุภาพข่อยบ่อยากอยู่ใกล้หันละ
โอ้
โดยเฉพาะเจ้นี่ ฮะ เอาเอาใหญ่กินนี่ข่อยแน่ข่อยจ้างเจ้ายี่ที่บาท ค่าข่อยกินข่อยบ่ได้ค่าโตได้นี่ เด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ พ่อใหญ่เอกหมู่สองก็มาข่อยอย่างนั้นเนี่ยเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ
เดี๋ยวอันสิให้อยู่เล่นตลกคือให้ลงห้านนี่
เอา ซื้อหยังบัทันได้บอกซื้อบอกเสียงอยู่ออกมาหั่นน่ะ
จักละเนาะบ่มีช่องว่างให้เว้าจักน้อยแหม่
โอ้ยข้าแต่ว่ากับใหญ่ข่อยอยู่ ยกก่อน โอ้ยอย่าให้เป็นบาปเป็นกรรมเด้อคุณพ่อคุณแม่กินเราว่าเป็นจักเทียกัจังว่า
โอ้ย น้ำบ่ต้องพร้อมได้อเดี๋ยวนี้ <laughs> ว้าย
ข่อยกำลังว่าที่อื่นข่อยยำไปยำมาข่อยขมซ้ำ ขอบคุณค่ะ เอาเย้ย
เออ
ข่อยเริ่มเหม็นแล้วล่ะ เฮ้ยขอเสียงพี่น้องบ้านเรานะจ้า สวดสวดให้น้องน้ำหวานนะคะพี่น้องนางเอกประจำทีมงานของเฮาซอยเชียร์ซอยสนับสนุนแม่นหยังลูก
เออเอาข้าใส่สีลงห้านละละ
เอาที่
หมานตะเหล่าโพด
บ่บ่เอาดอกอันนี้ก็กินบ่ได้อันนี้ไม่แตกไป ขั้นสีมากก็ต้องเป็นใบแดงได้ลูก มาเฉยๆบ่ได้ข้าสั่นพอได้เอกดาเม
พระเอกคือไผแม่
อะพอกับผัวตัวเนาะ
ผัวบ่
แม่หน่อยพ่อใหญ่เอกหมูสองตัวนี่ สั่งเล่าของหน่อยเลยป่าเปียพ่อใหญ่เอกหมูสิบสาม
พระเอก พระเอกกับผัว
แม่น
ตำรวจอยู่ข้างห้านกับผัว
อันนั้นจิก
บ่
นายหายนายขาดขอเสียงหน่อยค่ะ โอ้ยว่าแม่นเง่าบนละติ พี่น้องบ้านเราฉี่ที่หอดเสียงเหี้ยวเนาะตั้งแต่สิจ้างหมอลำสอดแจ้งกระจ้างยากว่าจัน บัตรเล่นเลขเบิดนวดละสองสามพันมาจันซื้อว่าจัน ซื้อกับว่าถือ
ขึ้นมาจมโดยเฉพาะเด้อเดี๋ยวนี้
ขึ้นมาจมนั่นละบ้านเจ้าของ
เอาไปแม่เอาไป
เอาโลด
เอาโลดเนาะขอบคุณค่ะ
จ้า สวดสวดนะคะพี่น้อง
เออบ่ปล่อยให้เว้าจักเทื่อบ่เนาะ
ขึ้นมากก็ดีอกดีใจกะจังวะกะจังว่าพี่น้องบ้านเราเป็นตาหักสุคนแต่ว่ากะฉีทีสุคน มิเจใหญ่ใจสปอร์ตเอามาให้ว่างไหนนี่ล่ะค่อยใจดี รวยหลายกระจังวะพ่อใหญ่เอกให้เงินใส่เดือนละสามแสนสี่แสนบ่เป็นตาอยู่ได้แม่ขานี่ละเมียหน่อยพ่อใหญ่เอกหมู่สอง สร้างพ่อใหญ่เอกหมู่สองของหน่อยไปเอาพ่อใหญ่เอกหมู่สิบสามของใหญ่เลย เปิดร้านเสริมสวยมือแรกนะเดี๋ยวนี้แม่ขาเบิ่งกันนะ มาเบิ่งซอยกันเด้อขอจิเปิดร้าน เป็นหยัง ก็พ่อใหญ่เอกมาข่อยก็ย่อนจังสี่ตัว อุ้ยอีแม่เสียฝ้าจะมาหัวแห้งจะเป็นตะเคียวปลอมหลุดออกมาเถอะ เปิดร้านเสริมสวยลูกกบบาร์เบอร์ซาลอน โอ้ยลืมไหวพี่ไหวน้องสวัสดีจ้าลูกกบอ่อนซ่อนศิลป์จ้า จักสิมีลูกค้าบ่มีกะจังหวะกะจังหวะเปิดมือแรกมาเบิงซอยกันประเภทนี้ลอยกระทงสีมุกมาแตงหนาน้ำข่อยบ่บุนี่
เฮ
เตรียมอุปกรณ์
ไปอยู่มาเลไปขายโรตี มันขายบอดีละขายนำมันขายบอดีละขายไปนำคนจะละมีสิทธิ์ไหมคะกระเทยมีสิทธิ์ไหมคะปาริญญาไม่มีไม่มี คะแต่มีหมอยนะคะ อายะ สวัสดีค่ะ จำหนูได้ไหมคะ
ที่มาจำได้จังไดว่าเป็นคนบ้านเราอีปอบ เอา
ขอบคุณค่ะ
ผมเล่ากับหมอยข่อยมาคือกันแถว <laughs>
มองอะไรกันอ่ะ มองอะไรกันอ่ะ
ใครหามึงแปดอีปอบ
ขอบคุณค่ะป๊าดไอ้ มือเจ้าคือเย็นจ้อยๆไปตาค่อยน้อยเถอะค่ะ อ่ะซอยซอยพี่น้องฟังซอย
เออ
เอามือกองไปใส่ผัวฉันน่ะเอาไหม
สอยยัง อาจารย์เอก
จ้า ซอยซอยพี่น้องฟังซอย
เออ
ปลาอีฮื้อสี่กับปลาบึก ผู้ใดปึกได้สี่เดียว ผู้ใดเที่ยวได้สี่มดบ้านเราพี่น้อง แต่ละพี่น้องคอยนะ เอาเงินมาทำแม่บัดทีเนี่ย
บ่แม่นอีนี่ติเฮ็ดงานกับหมอบอลหั่นน่ะเฮ็ดงานกับเพิ่นเครื่องมือรับลูกอันไปทับนางทับหมาเพิ่นตายเพิ่นไล่ออกจากคลินิกตัวอีปอบนี่
โอ้ย หา โอ้ยบ่เป็นอย่างดอกค่ะหนูเป็นคนบ้านนั่งเมง
เออ
ได้ข่าวว่าบ้านเราเนี่ยเปิดร้านเสริมสวยไหม
มาใส่บริการรถเป็นหยัง
ค่ะ ค่ะ อันว่าสิมาเสริมสวยดอกค่ะว่าสิมาอันคองมาไล่น้องบิว น้องบิวสุธานนท์น่ะเบิ้งเฮ็ดมาไล่มาพร้อม พัดน้องโทรหานั่นนั่นมาอีกแล้วขอบคุณค่ะ จ้าจ้าสาวราชภัฏ แม่ห้างบอกค่ะโอเคค่ะ
สมน้ำหนาผัวตายซ้ำ <laughs> มึงว่าตายจะได้เป็นแม่ห้าง
ว่าสิเฮ็ดมาไล่มาคลองน้องบิวบัดโทรหา
เออ
น้องเบลพัดว่า
วางไหน
แม่แม่น้องเบลไม่อยู่นะน้องเบลไปสอบว่าสั้นว่าน่ะ
เอาผู้ใดอยู่แทนบัดนี้เอาน้องบอลได้ไหม
น้องบอลมาเอาดอก
เป็นหยัง
ก็เลยมาว่าสิให้น้องเกม
โอ้ย มึงคือว่าเอาน้องบอลนานาก็โยดดีอีห้าขวามึง
ตายบัดที่เนี่ย
มึงจะได้เป็นธุรกิจคลินิกเลี้ยงหมาซอยเล่าตัว
อัน ขออนุญาตด้วยค่ะเด้อหัวหน้าบ่ให้กินเหล้าด้านหน้าเวที
เออกินยังไงสันเราสิหักค่าโตมึงได้แล้วยืนกอดอกเบิ้งอยู่พุ่นน่ะ
อาจารย์ อาจารย์คะกินเหล้าแทนหนูนะคะ
กินแทนมันเนี่ยอาจารย์ลีโตนมันเนี่ย คนจากไหนมาคือจีโปมหาวแท้ อันวัดดีค่ะกะลีเทา
ใส่หลักกะลีเทา
ลอนนั่นล่ะค่ะ
ฉันนี่เตี่ย
แม่นค่ะ
อันนี้แม่นไผ่ค่ะ
เฮ้ยเจ้าของร้านเสริมสวยลูกกบบาร์เบอร์บิวตี้ซาลอน
ป๊าดกูเห็นสภาพแล้วกูกิกาเข่าล้านมาเนอบัดทีเนี่ย
เอาอย่ามาไม่ใช่บริการฉันเถอะค่ะ
ว่าสิมาแต่งหน้าเสริมสวยไปเบิ่งหมอลำ
ว้าย แหกบดีละค่ะฉันเปิดร้านมื้อแรกฉันให้คนเขาบ่ได้ให้ควายเขาค่ะ
วะ ป๊าด
ควายจากไหนที่มาเสริมสวยได้คะ
อันที่ ซีรับบอกค่ะลูกค้านะคะซีรับบอกค่ะ
รับอยู่ค่ะเชิญนางก่อนค่ะเชิญนางก่อนค่ะ ฝ่าวมานางที่เปิดเพลงให้ฟังค่ะ
เพลงอย่างคะ
โอ้ยเพลงสุดท้าย
เพลงสุดท้ายเอาไว้ฟังเองโลด
สิไปงานหยังค่ะนี่
ว่าสิไปเบิ่งหมอลำไปหาลูกบ้านเรา
หมอลำอยู่ใส บ้านเราเพิ่นกาจ้างหมอลำใหญ่อยู่ติเพิ่นฉี่ทีได้บ้านนี่
แมน จากยังวะแต่กี้แต่ก่อนน่ะยายเอ้ย
เอาเฮ้แม่คอยนะเฮ้
แต่กี้แต่ก่อนเนาะ
ขั้นเบาๆจ้างกับว่าจ้าง
แต่กี้แต่ก่อนนะคะว่าบ้านนางเม่งเพิ่นจ้างหมอลำหน้าห้านมีแต่บ้านเราว่าซันว่าน่ะ
เออ เออฉี่ทีมักมวนเบิดเท่านั้น พี่น้องคอยเบิดนี่ละบ้านเรามิตรผู้หน้าตาดีๆแต่ว่าฉี่ที
ป๊าดเจ้าฉีที่บ่ฮะน่ะ
ไปงานบุญว่าจะหอบเอามาลุ่มพุ่มหัวใจรถพิกับมากกันนี้
ซอยซอยงานเพิ่นจากบาท
โดยเฉพาะคุมวัดเนี่ยแล้ว ซอยยี่สิบบาท
ซอยยี่สิบบาท
หอบเอาจนว่าเซ่เนาะ
ป๊าด
ซ้ำไม่นำมาเปิดกินอยู่เห็นมาให้กูหน่อยเถอะปะนะ
เอาค่ะที่แต้งบอกค่ะนาเนี่ยค่ะ
โอ้ยอันดับแรกนะคะต้อง นี่ก่อนค่ะ
เฮ็ดจังก้อนค่ะ
พ่นน้ำแร่ก่อนนะคะเราจะจะพ่นน้ำแร่ให้ค่ะ หน้าเขาจะได้ติดแป้งดีคุณแม่เบื้องการแต่งหน้าแป๊บเดียวนะคะเปิดร้านเสริมสวย
อืม
พ่นน้ำแร่แม่คอยทาแป้งติดหนาจำไว้ไปเที่ยวเขาก็ต้องรู้จักพ่นน้ำแร่นะ
เสียใจได้บ่สร้างขา สร้าง
อืม
อนุวัติถามว่าแพงบอกค่ะเนี่ยแต่งหน้าเนี่ย
อืม
ฮะ
อืม
จักบาท
อืม
เท่าไหร่ก่อ
อืม
โอ้ยแกว่าดีๆได้เป็นหยังหน่อยห่วย
บ่แพงดอกค่ะเปิดร้านไม่เก้าสิบเก้าบาทเท่าละ
เก้าสิบเก้าบาทสิค่ะโอ้ยถือค่ะจัดเต็มเลยค่ะ
อ่า เตรียมตัวนะคะ
ค่ะ ตาขา แต่งโดนบ่ค่ะหมอลำสิเลนก่อน
อืม
ฮะ
โอ้ยไม่ยังนี่ข่อยก็เลยอื่นน้ำซ้ำ <laughs> อย่าหลวมหมู แม่นโอ้ยขอบคุณคุณพ่อคุณแม่หลายๆดีใจจังมา
ค่ะ
หมูสิบสี่ หีตีกว่าเพื่อน <laughs>
ฮ่าฮ่าฮ่า
โดยเฉพาะผู้เอาติ๊บมาให้เธองะเธองาง มันเป็นบางคนเนาะแม่เนาะ บางคนส่วนมาก <laughs> อะขอเสียงหมูสิบสี่หน่อย ก็ยังตีเหมือนเดิม อย่ามาสอด้วยบัดนี้เสี่ยวมาให้กเอามาให้ตอนอื่นสิพ่นน้ำเล่
สร้างขา
อืม
แต่งจากชั่วโมงค่ะ
อืมอืม
ฮะ
อืมอืม
โอ้จากอย่าง
สอหาเมมันอย่างกูสั่ง พ่นไปบัดนี้ แต่งข้าวเดียวสลายนางซื้อๆมันสิตายตี
ค่ะขอโทษค่ะ
โพดโพสอให้สอขาด กูสิเปลี่ยนจากร้านเสริมสวยเป็นร้านขายโลงศพสันดิ นั่งเทียงนั่งดีๆสิแต่งหน้าให้ เมียมันนี่กูจังแม่ศูนย์ บ้านเราเขาก็แต่งสิแหละ รับตา
มาถึงลานบ่เนาะ
รับตาเขาจะทับแป้ง
บัดเนี่ย
ที่ปอบนี่นาบ่ขาแป้งได้บ่ได้ขนาดโอ๊ยหาหมูมึง กูจะแม่ทั้งจะแม่ศูนย์ ไปเกี่ยวเข่าไฟใหม่มาจะใส่หนาบ่ขาแป้งอีปอบ ใส่ละภาพตุ๊บหนากูน่ะนะ นิ่งๆ
ขอโทษค่ะ
ห้ามหันใจ
ค่ะ
เสียสมาธิ ขนตาแมงเดี๋ยวคือหางไก่เถอะ กระพริบเบิ่งกันน่ะปุ๊บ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  กระพริบเบิ่งกันน่ะ ปุ๊บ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 โอ๊ย จ้า เจ้าเบิ่งโลดจะว่าคือกันบ่เอาให้คอยยืนใกล้ๆเบิ่ง คือกันบ่ ขอยังต่อ ขอเต้ยขอจิร้องให้ บ่เต้ยมันผิดผู้ใด บ่เต้ยแล้วมันผิดผู้ใดละละก็มาไม่ก็อยู่นำก็ละละลอยไม่สละละลายไม่ลอยก็อยู่นำค่อยทางเบิดเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ
ว้าย
หาหมอกมือเอ้ย ว่าไม่ฉีกกันขาดทับเพลง ว่าแม่นบ้านเรามาขอเอาตีนี่ รับตา
รับแล้วค่ะ
ฟองน้ำชนิดพิเศษ โอ้ยมึงหนีหาเมียมึงอย่างโดนนี่กูตีค่อยๆ เออ ดีแล้วบาทนี่ป้าเดี๋ยวเอากระจกให้นะคะ แหมกระจกอยู่ใส่นอกบาทนี่ โอ้ย กระจกกับบะมี่ลืมเอามาให้ลูกค้าเบิ้งผมจังได้มานั่นเถอะ แต่งหน้าก็เฮ็ดผมเฮ็ดอย่างดีๆเนี่ยปฏิมาสร้างเปิดร้านไม่เฮ็ดบ่ดีที่มาบอกกันอีกละ หมอบอลกับประกาศซอยเขาเนี่ย
หยังล่ะ
จะสอมแต่หมาจะเลี้ยงแต่หมาหลาย เปิดร้านเสริมสวยก็เอิ้นบ้านเราไม่เฮ็ดแน่
เอาร้านเจบุ๋มตัว
ฮะ
บ้านเจบุ๋มหมู่สอง
โอ้ยบ้านเป็นยังหมุงเขาว่าข่าวดอก
ฮะเป็นหยัง
สั่งนมแล้วไง
โอ้ย
ไงกับบ่ไงซื่อ
มาถือลานมาเนาะ
ไงจังไหนบัดเนี่ย
ๆนมยานพร้อม
มือเนี่ย
โอ้ยเอาย่อมหน้าโดยเราลูกสองเลยไหม
เฮ็ดหยังต่อค่ะบัดนี้
แต่งหน้าเสร็จแล้วบอกค่ะ
โดยตรงค่ะ
อันว่าที่อันอบไอ้น้ำนะคะมิบอกค่ะ
ว้ายอย่าว่าโอบไอ้น้ำต่อค่ะมึงผมเนี่ยคือหมอยหมานี่
กระยอนมันเป็นจังซี่ล่ะค่ะจังว่าสิอบไอ้น้ำ
โอ้ยมันเป็นตะโอบไอ้น้ำดอกค่ะ เอาหัวจุ่มน้ำมวกนั่นน่ะ กูช่างนั่งอยู่เฉยๆ โอ้ยยากหายากขาดลูกซีว่าเปิดสร้างพญาเอก
เตาอบรุ่นใดเนี่ยค่ะ
ฮะ เตาอบจากต่างประเทศค่ะ
เครื่องอบ
ว้าว ลูกจักบ่เตาอบจากต่างประเทศ
อบโดนบ่ค่ะ
บ่โดนค่ะข้าวเดียว ใจเย็นๆนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวฉันหาใส่มันก่อนค่ะ นั่งอยู่นิ่งๆนะคะ
ค่ะ
นี่มันสายไปใส่ละบัดนี้มันรุนไหลสายแม่ ใช่ล่ะปฏิจุดใส่ พระเอกก็จะไม่สื่อเรียกไหนมาให้เมียเมียก็จะแห่งว่าท่านสมัยกักเนี่ยจ้ะ คอยศูนย์คอยว้าย แล้วแล้ว รอแป๊บเดียวนะคะนั่งอยู่นั่นล่ะค่ะ
ค่ะ
เออ
อัน
ไปเอาเงินได้อยู่ค่ะอนุญาตให้ไปอยู่ค่ะมันเป็นระบบไร้สายบลูทูธรุ่นใหม่จ้ะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย ตา
แม่หยัง
ไฟไหม้
บ่ไหมคะ
ไฟไหม้ร้าน
แม่กูบ่ไหม
ไฟไหม้
แม่กูไปมันบ่แม่
โอ๊ยไอ้
กูว่า
เอาเอาไฟไปกูแม่โอ๊ย
โอ้ย
โอ๊ย
กูใส่พ่อใหญ่เอกคักแน่ถ้าซื้อ
ค่ะ
หมออบบลูทูธพะนะ
ค่ะเต้ยค่ะเต้ยเต้ยเต้ยนอนอยู่ข้างหลังนี่แหละค่ะ
เต้ยเต้ยเต้ยบักเต้ยเพิ่นเอิ้นมึง
อัน
เด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ เต้ยซะอาจารย์เกี่ยวเข่าค่อยนั่งไปเลย เอากุหลาบแดงแถมเพิ่นไปเลยบ้านเรามักเตย
อันเพื่อนขอมาสองเพลงนั่นแหละอันเจ้าร้องเด้อฉันเอาตังค์มาแล้ว
เออ โอ้ยสวดซ้ำน้ำมาก่อน มันก็ซอยกันตามมาหากินนะไปยัง
โอเคค่ะ
ผู้ใดบ่ลุกขึ้นฟ้อนผู้นั้นเป็นมัน อาลุกขึ้นมาฟ้อนจ้าตลกสิเตยให้ฟัง
เชอะ ว้าย
มาบัดนี้
ว้าย
เออ เสียงผู้ชายเสียงเสียงผู้ยิ่งเสียงผู้ยิ่ง
ฮะ
หลงขี้ตี
หลงขี้จี
เอาไหม
เพื่อนขอว่าเกี่ยวเขาค่อยนั่งก็เอาเสียงใหญ่ๆต้นน้อยแม่เนาะ เอาไหม
อีหยังมาที่เนี่ย
ขี้กระเทอะ เกี่ยวเขาค่อยนางนองแม่ลูบคองทวินหา สวดสวดนะจ้า ค่ะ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  เขาเรื่องเต็มในนากระบอมีกว่ายานเออเอย มาคือสมจิตแท้ ค่อยตะวันที่มาช่วยใจโหนหวยย่างบ่อยู่ขาดแม่หนูคือจังบ่ามองดูฟ้าเป็นห่วงนางเอ้ย มองดาวไทยดาวสร้างคือน้องพี่ยืนเฮียงกันเบื้องโดนโดนซ่อมมันดังโดบฉันเอ้ยนอนเฮียเออ ชีเดียดจะของเสียงไง
โอ้ย
อาเต้ยค่ะ
ถ้าสัวเสียงดีปะนี่ปีหน้ารับเป็นพระเอกถ้าเป็นหยังล่ะ
เอาบริหารนมหน่อย ทำแล้วนกกาบินกลับรัง ที่ยังเกี่ยวข้าวอยู่หน้าคนเดียว
เซอ
แฟนเอ้ยจากไปทิ้งข้าทิ้งเกี่ยว หน้าเกี่ยวก็ยังไม่มีเอวบาง โธ่เอ้ยแล้วใครจะมาก่อฟังพี่คอยน้องมาตั้งตาจ้องทางตะวันลับลงไปอย่างพี่ยืนคำควรคนเดียว บริหารนม เหลียวหาหน่องแต่ตามยังมองแนมเจ้าตาป่าเห็นกระตาเป็นแถวเสียงแจวดังคนยืนอยู่ต้นใต้ห่มจับป่าเงา
เฮ้ย
อุลาจีบนำจุสือเธอไปแล้วคืนคนคอยกูขาพนังนังหมู่ตาตั้งนางคอย
เซอ
คอยฉันคอยกินเหล้าเหงาใจ เจ้าจากไปแล้วแต่ความฝัน เกี่ยวข้าวคอยไอ้ตู่เป็นคู่ทุกวันจะไหนเธอลืมคำมันจากกันเหมือนตายทั้งเป็น เห็นคุณข่าบ่นอเจ้าหน้าแฟนอ้ายคอยคู่หรือจะมีมือสู่ลืมจ้องบังทาง คิดทอดแม่ดอกกระถิน ที่เคยดมกินคุณไอของนาง เดือนกับกลายเป็นวี แสนทวีคิดถึงเอวบาง เกี่ยวข้าวคอยน้องนาง ต้นต่อฟังเรื่องเจ้าหน้ากรอบแดง หรือแกล้งให้พี่ตอมต้ม นอนคืนใจก้มเหมือนดังคนง่อย คงเยียวยาไปนาน ทรมานเบื่อรักลอยลอย ไม่เห็นใจคนคอยปุ่มไม่ถอยรักเอ่ยอยู่ในคุณแม่ฟอนคุณแม่ฟอน ใจของเจ้ามันมีคนเข้ามาขอบความอยู่อายบ่ท่านรับรู้ใจนั้นนี้ไป
จับอีหยังนั่นน่ะ
เกี่ยวเขาไว้เฝ้ามัดคนเดียวจ้ะมันเที่ยวกว่าน้ำหาหนองสายตามองห่วงเขาแต่เจ้า เที่ยวบัดมือเลือดไหลอาบย้อยจะลอย ให้เป็นมนต์โลกหัดคุณอุ่นแล้วบ่ตายหักคุณหลายหลาย ได้ยินบ่เออ อากุหลาบแดงค่ะ
อะขอเสียงผู้สาวราชภัฏชัยภูมิหน่อยเร็ว
สาวราชภัฏจังไหนมาเถ่าเถอะ หยอกเล่นซื่อๆดอก
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีนะคะ
ค่ะสำหรับคำใดว่าจาใดบอสุภาพนะคะเนาะลูกหลานทีมงานอีสานนอซ่อนสิงกะขอให้หัวหน้ารับไว้แต่เพียงผู้เดียวเด้อค่ะเด้อ